ครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิว อันนี้ไม่ได้รีบนะ แค่พูดเร็วๆเฉยๆนะ เรามารีวิวงานฝีมือนะ ที่ผมได้ไปเดินตลาดธูปะเตมีย์มานะครับ จะเป็นมาสค์ไรเดอร์มดเอ็กซ์นะฮะ มันเรียกว่ามาสค์ไรเดอร์ปะ มดเอ็กซ์เป็นงานแบบลวดดัดนะ ใครที่แบบตามงานก็น่าจะมีนะ นี่นะ ว้าว โคตรเท่นะ จะเป็นลวดดัดนะ เห็นไหม อันนี้เขาดัดมาให้นะ ราคา 180 บาทนะครับ ตามแบบพวกตลาดงานวงงานวัดนะครับ น่าจะมีอยู่นะ นี่ ลวดดัดโคตรเท่ มดเอ็กซ์ นี่เป็นผ้าคลุมนะฮะ มือนะ 5 นิ้วครบถ้วน ขาตั้งได้นะ เนี่ย เอาไปตั้งโชว์ได้เลยนะ นี่สีแดงเป็นดาบได้ด้วย ดาบครับ งานฝีมือนะ ไม่แพงนะ 180 บาท งานฝีมือนะ เขามีเยอะมากนะ แบบมีชื่อ สามารถทำเป็นชื่อของตัวเองได้นะ เช่นแบบต้านะฮะ ต้าเขาก็จะแบบดัดให้มันเป็นคำว่าตอเต่า ไม้โท แล้วก็สระอานะ ดัดให้มันเป็นอย่างนี้ แล้วก็เอามาให้เราเป็นพวงกุญแจ เป็นสร้อยคออะไรได้นะครับ แล้วมีชื่อแฟนก็ได้นะครับ เราอยากไปทำ ทำได้นะครับ ที่ตลาดธูปะเตมีย์นะ นี่โคตรเท่ V1 ไม่ใช่ V1 เออ ดุตัวเองซะแล้วนะ มดเอ็กซ์นะครับ แบบลวดดัด สีสันจัดๆ โคตรสวยนะฮะ งานฝีมือจริงๆ อ่ะฮะ คลิปนี้ก็น่าจะมีแล้วแต่เท่านี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ ขยับอะไรไม่ได้นะ ขยับได้แค่นิดเดียว แต่มันถ้าขยับเยอะๆ มันลวดมันจะหักนะฮะ ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย ฟันหน้าซะชิง